สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านนะครับอ่าวันนี้ เรามาดูนะครับเป็นข้อมูลสูตรเลขวิ่งบนนะครับระยะยาวนะครับเป็นสูตรวิ่งบนยาวๆกันอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ ใช้งานนะครับกันมาหลายงวดแล้วนะครับนะหนึ่งงวดสองงวดนะครับสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวดแปดงวดรวดเลยนะครับนะเป็นสูตรที่เริ่มนะครับใช้งานตั้งแต่งวดนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนหนึ่งเก้าหกนะครับ จากนั้นลงข้อมูลไปนะครับงวดต่อมาหลุดนะครับผมก็ได้ปรับสูตรนี้นะครับเป็นเลขสามตัวนะครับก็คือนะครับบวกอีกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดแปดเก้านะครับในงวดที่ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนห้าหนึ่งเก้านะครับจากนั้นหลังจากที่นะครับสูตรหลุดจากสองตัวไปนะครับอีกหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวด เจ็ดงวดนะครับอ่าก็กลับมาเดินในตำแหน่งสองแถวแรกนะครับกันนะต่อเนื่องกันมานะครับนะ อ่างวดนี้ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็เดินต่อเนื่องมานะครับกี่งวดแล้วนะครับนะ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดรวดเลยนะครับนะสูตรนี้ใช้งานนะครับใช้งานจริงกันมาแปดงวดรวดนะ งวดแปดเจ็ดสามนะครับแล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็เก้าศูนย์หกในงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ลงข้อมูลสูตรนี้นะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านกันไปแล้วนะครับสูตรนี้เริ่มเดินนะอ่าผมจะ ลงข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับใน งวดที่เริ่มลงข้อมูลนะครับก็คือหนึ่งเก้าหกนะครับ หนึ่งเก้าหก ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้านะครับห้าหนึ่งเก้า สี่หนึ่งหนึ่งนะครับสี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด หกห้าสองนะครับหก ห้าสอง แปดเจ็ดสามนะครับแปดเจ็ดสาม เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ เก้าศูนย์หกนะครับเก้าศูนย์หก สูตรนี้น่าสนใจนะครับเดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดแล้วนะครับหลังจากงวดที่หลุดนะครับในตำแหน่งสองตัวแรกนะครับก็ปรับเป็นสามตัวนะครับหลังจากสูตรนี้นะครับหลุดไปนะหนึ่งงวดนะครับก็กลับมาเดินในตำแหน่งสองตัวแรกนะครับดังนั้นใน การคำนวณนะครับเราจะเน้นในตำแหน่งสองตัวแรกนะครับเป็นชุดเลขเด่นนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็เป็นสูตรแล้วก็นะครับการ บวกกันนะครับของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์นะครับเป็นการคาดการณ์ความน่าจะเป็นนะครับแต่สูตรผมก็จะยังใช้นะครับสามตัวเช่นเดิมนะครับเพราะว่าได้ปรับไปเป็นสูตรเดินสามตัวแล้วนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่บวกที่เดินสามตัวก็มีนะครับเดินมาต่ออยู่สองงวดนะครับดังนั้นก็ ไว้ใจไม่ได้นะครับนะก็อาจจะมาในเด่นสามตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้นะครับเพื่อที่จะเทียบชนนะครับกับข้อมูลสูตรที่ได้ลงข้อมูลกันไป แล้วนะครับนะได้ลงข้อมูลกันไปแล้วนะครับก็มีสูตรเลข วิ่งบนนะครับแปดศูนย์นะครับเนาะแล้วก็ หนึ่ง สอง สี่นะครับนะชนกันสองสูตรนี้นะครับแล้วก็ วิ่งบนนะครับตัวเดียวสูตรนี้ได้อ่า แปดกับสี่นะครับเนาะสูตรนี้ได้แปด สี่นะ ก็ตัวเลขชนกันที่เลขแปดแล้วครับนะตอนนี้นะ แปดกับสี่นะครับ วันนี้เรามาดูนะครับสูตรนี้กันพร้อมกับสูตรและก็วิธีการคำนวณกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่าในงวดที่แล้วไม่รู้ผมไปเขียนไว้ อ่า <coughs> ตรงไหนนะครับนะก็ มาดูนะครับของงวด แรกนะครับที่สูตรนี้เริ่มเดินกันนะครับพร้อมกับสูตรและก็ตำแหน่งการบวกนะครับนะตอนนี้ <coughs> เหลืออยู่สูตรเดียวนะครับนะส่วนอีกสองสูตรนี้ผมไม่ได้คำนวณนะครับนะเพื่อนๆจะลองนะครับเอาไปคำนวณก็ ดูตามตำแหน่งนะครับดูตามตำแหน่งการบวกนะครับสามสูตรนี้นะครับนะ อ่ะนะครับก็ลองแคปข้อมูลไปแล้วก็ลองไปคำนวณนะครับสูตรที่สองสูตรที่สามเดินไหมนะครับนะหรือว่าจะปรับเป็น ตัวเลขสามตัวนะครับหรือว่าจะปรับไปยังไงนะครับก็เพื่อนๆลองไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับในวันนี้ผมจะคำนวณเฉพาะสูตรที่เดินนะครับงวดแรก ให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับตำแหน่งที่บวกใช้หลักแสนสองครั้งนะครับหลักหน่วยล่างสามครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งจากนั้นบวกด้วยสี่คงที่นะครับศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์ เจ็ดบวกกันสามครั้งได้สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับอ่าก็จะได้ผลบวกศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่นะครับได้ห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบห้านะครับจากนั้นบวกหนึ่งคงที่ได้หกนะครับก็เป็นงวดแรกนะครับอ่ะ <coughs> อ้าว ผมเอาไว้ไหนแล้วอ่ะทีนี้ผมจะมาคำนวณนะครับ สูตรนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับสูตรนี้มีสถิติเท่าไหร่แล้วนะครับยี่สิบแปดงวดนะครับนะ ยี่สิบแปดงวดนะครับสูตรนี้เริ่มใช้งานตั้งแต่งวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับงวดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อ่านะครับแล้วก็ยี่สิบแปดงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเก้านะครับก็ถือว่าเดินระยะยาวนะครับนะแล้วก็ใช้งานจริงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดรวดเลยนะครับนะ มาดูผลบวกของงวดที่แล้วกันนะครับเป็นงวดที่ยี่สิบแปดนะครับงวดที่ยี่สิบแปดนะครับไม่รู้ผมคำนวณแล้วไปอยู่กระดาษหน้าไหนนะครับนะอ่ะเดี๋ยวคำนวณให้เพื่อนดูสองงวดสุดท้ายนี้กันเลยนะครับนะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับเนาะงวดที่แล้วสองตัวล่างเก้า เก้านะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง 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 ครั้งที่สอง เก้า หนึ่ง สี่ ท้ายครั้งที่หนึ่ง หก เก้า แปด ครั้งที่สองนะครับ <coughs> สอง เก้า ศูนย์ ตำแหน่งบวกนะครับใช้หลักแสนนะครับสองครั้งนะครับหลักหน่วยล่างอ่าสามครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับเป็น ผลบวกของงวดที่แล้วนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ <coughs> ศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์นะครับเก้าบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ งวดที่แล้วผลบวกศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับแปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบได้ศูนย์นะครับจากนั้นบวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ได้สองนะครับงวดที่แล้วเด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเข้าศูนย์นะครับ อ่าหลัก สิบบนนะครับงวดที่แล้วเข้าหลักร้อยแล้วก็นะครับหลักหน่วยบนนะ อ่าโทษทีหลักสิบนะครับงวดนี้เข้าศูนย์หลักสิบบนนะครับ มาดูของงวดใหม่กันเลยนะครับเพื่อที่จะไปเทียบชนนะครับกับสูตรเลขวิ่งบนที่เราได้ลงข้อมูลกันไปแล้วนะครับนะเป็นงวดที่ยี่สิบเก้านะครับ ผลรางวัลที่หนึ่งคือนะครับ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หก เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หก นะครับสองตัวล่างเจ็ด หนึ่งนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์นะครับครั้งที่สอง หก เจ็ด แปด เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด ครั้งที่สอง ห้า หนึ่ง หนึ่งนะครับ งวดที่แล้วเข้าศูนย์นะครับอ่ะมาดูงวดนี้กันนะครับ ตำแหน่งที่บวกทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้หลักแสนนะครับสองครั้ง หลักหน่วยล่างสามครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยเลขท้าย ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามนะครับผลบวกงวดนี้แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสองนะครับได้ตัวแรกเป็นเลขสองจากนั้นบวกหนึ่งคงที่ได้สามนะครับบวกหนึ่งคงที่ ได้สี่นะครับงวดนี้ได้เด่นนะครับสอง สาม สี่นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สอง สาม สี่นะครับไม่ชนสูตรนี้นะครับสูตรนี้ได้แปด ศูนย์นะครับ สูตรนี้ได้แปด ศูนย์อ่าสูตรนี้ได้แปด สี่นะครับมีชนสี่นะและก็ชนสูตรนี้นะครับที่ สอง สี่นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับชนสูตรนี้ที่สอง สี่นะครับ ก็จะได้สูตรเมื่อกี้สอง สาม สี่นะครับสอง สาม สี่นะ สอง สาม สี่นะครับ เน้นไปที่แปด ศูนย์นะครับเป็นตัวเลขตั้งนะครับสอง สาม สี่นะครับก็จะเพิ่มตัวเลขมีเลขสามเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับอ่า นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ถ้าสูตรนี้นะครับแปดกับศูนย์มานะครับคู่สูตรนี้นะครับสองกับสี่นะตัวเน้นนะครับก็น่าจะเป็นสองนะครับ แปด สอง แปด สี่นะครับศูนย์ สอง และก็ศูนย์ สี่นะครับตามความน่าจะเป็นนะครับนะของสูตรที่ <coughs> อ่า เราได้ลงข้อมูลกันไว้นะครับนะในงวดนี้สูตรนี้นะครับได้สอง สาม สี่นะครับเป็นสูตรที่เดินมาแปดงวดแล้วนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็นำไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณากันดูนะครับนะถ้าถูกใจนะครับก็หาซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้แต่เนิ่นๆได้เลยนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับยังไง ก็ให้รอสูตรที่เป็นสูตรปักหลักกันดีกว่านะครับนะก็นำไว้เป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับไว้ตัดสินใจในช่วงตอนท้ายก็ได้นะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็คงนะครับจะขอลาเพื่อนๆทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะเดี๋ยวรอสูตรปักหลักนะครับมันจะไปเด่นที่ตำแหน่งไหนนะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเนาะวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ